ค่ะ ลูกสาวลูกสะใภ้
พรหมลิขิตบันดาลชักพา
อ่าลำดับถัดไปค่ะ ของมาลัยรับขวัญลูก ลูกเขยนะคะ ลูกเขย
กับเธอ แต่ฉันรอยเธอเป็นหนึ่ง
พี่บอยบอกด้วยว่าดีๆนะ ตบไหล่ไปหนึ่งที
แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจไม่เชื่อเมื่อไรจะฉัน
ค่ะ ค่ะ ก็ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ วันนี้ประธานในพิธีของเรานะคะ เป็น เจ้านายของน้อยหนานะคะ เพิ่งลงเครื่องเมื่อวานเลย วันนี้ตรงมาที่งานเป็นเกียรติให้กับคู่บ่าวสาวของเราค่ะ May I invite Mister John Branch on the stage, please? ขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้านายของน้อยนาด้วยค่ะ โต๊ะนั้นเดี๋ยวจ่ายสองร้อยนะคะ ค่าเสียงกรี๊ด คุณจอห์น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Give some
Say a few words.
Yes, say a few words.
Okay, first, thank you very much for inviting me.
People, some people know English, no need for translation.
Oh, no translation. Okay, okay.
ล้อเล่นค่ะล้อเล่นล้อเล่น ลำดับแรกนะคะ นายบอกว่าขอบคุณนะคะที่ให้เกียรตินายได้มาร่วมในงานมงคลสมรสในครั้งนี้ค่ะ
Okay, this is a very happy day for Khun Noina and Khun Noom.
วันนี้เป็นวัน มงคล เป็นวันที่มีความสุขอย่างยิ่งสำหรับคุณน้อยนาและก็พี่หนุ่มค่ะ
And should have taken place last year.
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยงานนี้จะต้องเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ
But I kept Khun Noina too busy.
แต่คุณจรติดปัญหาที่คุณจร คุณจร ให้งานน้อยนาตลอดเลย ไม่ได้มีโอกาสจัดงานแต่งงานค่ะ
So I apologize to everyone, it's one year late.
ก็คุณจรก็ถือโอกาสนี้เบื้องต้นนะคะ ขอโทษน้อยนาด้วยนะคะ ที่ทำให้งานล่าช้าไปหนึ่งปี
Okay. Khun Noom, you're a very lucky man.
พี่โนมเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในสามโลกนะจ๊ะนายบอก
Okay. Noina is absolutely fantastic.
น้อยหนาเนี่ยนะเป็นผู้หญิงที่วิเศษที่สุดตั้งแต่นายเจอมาเลยนะคะ
Uh, she knows me after two and a half years, she knows me very well.
คุณจอนบอกว่าน้อยนาเนี่ยรู้ใจนายทุกสิ่งอย่างเลยค่ะหลังจากที่ทำงานร่วมกันมาสองปีครึ่ง
She understands my sense of humor.
น้อยหนาเข้าใจถึงความเป็นเป็นมนุษย์คนหนึ่งปุถุชนคนหนึ่งของนายเข้าใจนายค่ะ
And she also understands my temperament.
แล้วก็เข้าใจอารมณ์ของนายด้วยนะคะ
She knows when to make a joke and when to make me smile.
รู้จังหวะว่าจังหวะไหนจะต้องทำให้นายหัวเราะจังหวะไหนจะเข้าไปกระเซ้านายจังหวะไหนจะต้องแย่นายค่ะ
So Kunum, Kunoina, I wish you a long, happy, healthy and wealthy marriage.
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
น้องหนุ่มและน้องน้อยนานะคะนายก็บอกว่าขอให้สุขีสุขังเจริญสุขภาพแข็งแรงมั่งมีสีสุขตลอดกาลตลอดไปขอบคุณคุณจรด้วยค่ะเจ้านายดิฉันงานนี้นะคะ thank you ค่ะค่ะอ้อยลำดับถัดไป
ลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ทางด้านล่างนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีสัมภาษณ์นะคะในส่วนของบ่าวสาวขอบคุณมากค่ะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะเล่าอะไรให้ฟังระหว่างที่รอคุณพ่อคุณแม่ลงเวทีก่อนหน้าจะงานจะเริ่มนะคะเมื่อประมาณสักเดือนหนึ่งที่ผ่านมาโอ้ยเตรียมงานค่ะพี่หญิงอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ต้องถามอย่างนี้นะอย่างงู้นอย่างนี้แต่ตอนนี้ค่ะพี่หญิงเอาเถอะรวบรัดเถอะหนูเมื่อยละหนูอายหนูจะโยนดอกไม้แล้วไม่จ้ะฉันไม่ยอมให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นและผ่านไป
มี มีงอแงเล็กน้อยบอกว่าตื่นตีสองพี่หญิงกว่าจะสวยได้เลิศขนาดนี้นะคะแต่วันนี้เรามีธีมใช่ไหมคะชื่อธีมว่าอะไรนะคะในคำถามของเราค่ำคืนนี้
อ๋อ ใช่ first time
ครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะมาเริ่มต้นครั้งแรกว่าสองบ่าวสาวของเรานี่ครั้งแรกของเขาจะเป็นยังไง
ขอคำถามแรกเลยดีไหมคะ
อ่าคำถามแรกคำถามแรกเริ่มจากที่ไหนดีคะ
เอ่อเหตุการณ์ที่รู้จักกันครั้งแรกก่อนดีกว่าค่ะ
อ่าเหตุการณ์ที่รู้จักกันครั้งแรกเราจะถามใครดีคะอ๋อย
นาทีนี้ต้องเจ้าบ่าวดีไหมคะ
ทดสอบความ เจ้าบ่าวอะพี่หนุ่มคะเหตุการณ์ที่รู้จักกันครั้งแรก
ตอบไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ
มันมีกล้วยอยู่หนึ่งหวี
อยู่จุดที่ผมทำงาน วันแรกเขามาทำงานเขาต้องเดิน survey รอบโรงแรม ผมก็ไม่รู้จักเขาใครด้วยมารยาทน้องกินกล้วยไหม แล้วก็ผ่านไปไม่สนใจ
น้อยหนาผ่านไปเลยไม่มีแต่หางตาที่จะมองพี่เลยเหรอ เหรอคะเป็นอย่างนั้นเหรอคะใช่ไหมคะน้อง
คือ จริงๆต้องบอกว่าวันที่เรามาทำงานวันวันวันที่สองนะคะก็คือเอ่อเริ่มเริ่มทำงานครั้งแรกก็คือเป็นพนักงานสปานะคะของ The Legend แล้วก็ พี่หัวหน้าสปาคือพี่อ้อยนะคะวันนี้ไม่ได้มาก็พาไปแนะนำให้รู้จักกับทีมงานก็คือสปอร์ตนั่นเองนะคะก็เลยได้ไปเจอพี่หนุ่มก็อย่างที่พี่หนุ่มบอกอะค่ะคือครั้งแรกที่เจอกันก็ถามแบบเนี้ย น้องกินกล้วยไหม
ชวนกินกล้วย
น้องกินกล้วยไหม
แต่ได้ผลนะวิธีนี้นะคะ
ค่ะ
คำถามแรกผ่านไปมาคำถามที่สองคำถามที่สอง เริ่มคุยกัน
วันแรก
วันแรกอ่าอ่ะถามน้อยหนาบ้าง
ใช่ ถามน้อยหนาก่อนบ้างนะคะเริ่มคุยกันวันแรกวันไหนคะน้อยหนาคะ
อังคารจันทร์พุธพฤหัสศุกร์ไม่ใช่เนาะ
จริงๆต้องถามเจ้าบ่าวมากกว่าว่าเริ่มคุยกันวันแรกวันไหนยังจำได้อยู่ไหม
พี่เจอว่าเอาอีกแล้วกูเริ่มอีกแล้วอ่ะพี่เขาโยนมาแล้วนี่
วันแรกที่ที่คุยกันวันน่ะผมจำไม่ได้แต่เวลาผมจำได้
เป็นยังไงคะ
ผมบอกน้องที่ทำงานว่า เดินเดินคือ
ไม่ได้ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาที่คุยกันหรอกแค่ว่าผ่านๆบอกน้อง
เดี๋ยววันนี้เก้า สามทุ่มเก้านาทีพี่โทรไปหา ผมก็ไม่คิดหรอกว่าเขาจะรอโทรศัพท์ แล้วเขาก็รอจริงๆนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราคุยกันทุกวัน
อ๋อคุยกันครั้งแรก พี่ถามต่อจากอันนี้แหละเขาโทรไปเขาว่าไงบ้างอะ
โอ้ ยากละ จำไม่ได้แล้วค่ะแต่ว่าก็คุยกันโทรไปสามทุ่มเก้านาทีจริงๆค่ะ
อืม
ไม่ได้โกหก
พี่เจอถามหน่อยดิดูเลิกก่อนเนาะ
ทุกอย่างต้องลงท้ายด้วยเลขเก้า
อ่าจับยามสามตาก่อนใช่ป่ะ
อ่า ค่ะ
อ่ะผ่านมาแล้วค่ะคำถามที่สอง ต่อ
ก็ต้องมี step ต่อไปใช่ไหมคะเมื่อเริ่มได้คุยกันค่ะก็ต้องมีไปเที่ยวกันนะคะไปเที่ยวด้วยกันครั้งแรกค่ะ
เออ
ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรคะ
ก็ ที่ไปเที่ยวกันครั้งแรก <laughs> ห้างตอนนั้นคือ Market Village ที่หัวหินเพิ่งเปิดใหม่ๆเลยค่ะนั่นคือเป็นที่เที่ยวครั้งแรกของเราแล้วก็ ไปซื้ออะไรนะ พาพี่คนนึงค่ะแม่สื่อผู้ชักนำให้เรารู้จักกันนี่แหละค่ะไปซื้อไมโครเวฟ
อ๋อ
ที่ห้าง Market Village นี่เป็น จุดประทับใจจุดหนึ่งนะคะในการเริ่มต้นคบกัน
อืม
ค่ะ
แค่นั้นน่ะเหรอไปซื้อไมโครเวฟแล้วกลับบ้านเลย ไม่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 มีอะไรต่อ
ก็ ไปเที่ยวครับแต่ไม่ได้คุยกันเลยสักคำเดียว
เหรอไม่ได้คุยกันทำไมคะ
อายครับ
ใครอายคะ
ผมก็อายเขาก็อาย
อ๋อไม่เจอว่าชักจะเยอะแล้วอีพิธีกรนี่งานหน้ากูไม่เอาแล้ว อ่ะ ไปคุยกันแล้วไปเที่ยวก็ไปแล้ว
เที่ยวแล้ว ต้องมีที่กินค่ะพี่หญิง
ทีนี้เรื่องสำคัญของคู่นี้คือเรื่องกินค่ะ อาหารที่กินด้วยกันครั้งแรกค่ะพี่
เมนูแรกที่ทานด้วยกัน
คือเราก็โตเย็นป่านนี้อายุเท่านี้แล้วนะคือความอายไม่มีแล้วเราก็พาเขาไปเราก็ไม่คิดถึงว่าเรื่องแบบนั้นเขาห้าม มื้อแรกสั่งก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลยครับผมมาตักหมดจานเลยแต่เจ้าสาวอะยังคนลูกชิ้นอยู่เลย ผมก็ไม่นึกถึงนะจนผ่านไปหกปีเขามาเล่าให้ฟังผมเลยนึกได้อ๋อขอโทษที
ทำไมอะคะ
เขาอายครับเขาห้ามกินก๋วยเตี๋ยวคนที่รู้จักกันใหม่ๆอ่ะเส้นมันยาวมันกัดลำบากอะครับ
ฟังไว้นะคะหนุ่มๆครั้งแรกพาผู้หญิงไปเดทอย่าพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะให้พาไปกินข้าวต้ม ไม่ใช่ นะคะ
พิซซ่า
พิซซ่าพิซซ่าไม่ได้พิซซ่ายืดนะนะคะอ่ะ สุดท้ายแล้วค่ะเรื่องของความประทับใจ ที่มีให้กันและกันแล้วก็ความในใจที่อยากจะบอกเราเริ่มจาก สุภาพบุรุษเจ้าชายของเราในคืนนี้ก่อนนะคะประทับใจอะไรในตัวน้องนะคะแล้วก็มีอะไรที่อยากจะบอกน้องเชิญค่ะพี่
คือ แค่นี้ครับ
ยังค่ะ
มันไม่รู้จะพูดยังไงน้องเขาเป็นคนที่ เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์นะครับ เขารู้ว่าอะไรควรจะตึงรู้ว่าอะไรควรจะผ่อน แล้วเขาเป็นคนที่ ไม่ได้ทำให้เรากลัว แต่ทำให้เราเกรงใจ มันทำให้แล้วทำให้เขาควบคุมผมได้ครับ
แล้วมีอะไรจะบอกน้องคะพี่ ฟังค่ะเขากำลังจะบอกค่ะน้องคะ
อ่า ฟังพี่มั่งนะ เชื่อพี่เถอะ อย่าให้ผ่านไปแล้วบอกว่าที่พูดที่พี่พูดแต่จริงทั้งหมดเลย แล้วมันแก้บางเรื่องแก้ไขไม่ได้ แต่พี่รักน้องนะครับ
จุดนี้พิธีกรฟินมากนะคะบอกรักกันท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติอ่ะเป็นหน้าที่ของน้อยหน่าบ้างค่ะ
ค่ะ ก็ ประทับใจ ในตัวเขาทุกอย่างอะค่ะ พี่หนุ่มเป็นคนที่ หลายๆคนก็รู้จักว่าพี่เจิดนะคะ พี่เจิดมีชื่อเล่นจริงๆอีกอย่างนึงว่าพี่หนุ่มนะคะ ก็เป็นคนดีค่ะ มีน้ำใจแล้วก็ เข้าใจ ว่าผู้หญิงต้องการอะไร ผู้หญิงไม่ต้องการอะไรมากค่ะ ต้องการให้คน ผู้ชายคนนึงเนี่ยฟังเขาได้ทุกเรื่อง แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้เขาได้ทุกเรื่อง แค่นั้นค่ะ จบเลย นั่นคือ <laughs> ง่ายที่สุดแล้วนะคะ ตามใจนี่ยังไม่เท่าไหร่ แต่รับฟังทุกเรื่อง มันมันสำคัญยิ่งกว่า เป็นที่ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องชีวิตความเป็นอยู่อะไรก็แล้วแต่เราก็จะเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันตลอดนะคะ ถามว่า ทำงานเป็นเลขาทำงานเป็น ผู้จัดการฝึกอบรมทุกวันนี้ก็ยังปรึกษางานจากพี่เจิดอยู่เลยนะคะ พี่เจิดจะเป็นคนบอกว่า step นี้ควรจะทำอะไร step นี้ควรจะทำอะไร ก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ แล้วก็ พี่เจิดเป็นคนที่ เสมอต้นเสมอปลายค่ะ แล้วก็รักครอบครัว โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในเมื่อถ้าเขารักพ่อแม่เขาแล้วเนี่ย เขาก็รักเราแล้วก็ดูแลเราได้ค่ะ นี่คือความประทับใจ
แล้วความในใจล่ะคะน้อง
ความในใจ จริงๆบอกกันทุกวันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า
พี่อยากได้ยินด้วยวันนี้
เพื่อที่จะทำให้พี่หญิงฟินนะคะ
เออ
ก็ น้องรักปีนะ รักอย่างที่เคยบอกทุกๆวัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็จุดนี้ก็
ทุกวันก่อนนอนนะครับ ถ้าไม่บอกรักก็ไม่ยอมวางสายสักที
เนาะ
เราก็จะทำงานก็จะบอกรักให้ได้อยู่นั่นแหละ
อืม
แขกก็เยอะก็รอให้บอกรักก่อนถึงจะวางสาย
อย่าพูดไป
มันเป็น
หัวหน้าฟอนนั่งอยู่ตรงนั้น โอเค
ความลับแตกวันนี้ล่ะค่ะมาแอบคุยในเวลางาน
เอฟ
เอออยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ พี่หญิงคะเจ้าสาวเนี่ยตอบคำถามได้ดีมากเลยค่ะจริงๆแล้วเวลาคนทำดีต้องมีรางวัลใช่ไหมคะ
ใช่
พี่เจิดคะให้รางวัลน้อยหนาหน่อยได้ไหมคะบนเวทีค่ะ
น้อยหนาไม่เอาเขินเดี๋ยวพี่ทำแทนก็ได้น้อง
สักนิดนึงค่ะ
สักนิดนึงแต่ว่าก่อนจะไป คำถามเกี่ยวกับครั้งแรกที่เรายังไม่ได้ถามอีกหนึ่งคำถาม
เป็นคำถามพิเศษนอกเหนือจากสคริปต์ในวันนี้
เป็นคำถาม
พี่หญิงจัดให้
จุดไคลแม็กซ์เชื่อว่าทุกคนในที่นี้ต้องอยากรู้ครั้งแรก อยากรู้ไหมคะ รู้ปะเนี่ยว่าฉันจะถามอะไรคะ รู้ใช่ไหม ครั้งแรก น้อยหน่าเขิน อ่ะคำถามครั้งแรกที่พี่จะถามอีกหนึ่งคำถาม บอกรักกันครั้งแรก เมื่อไหร่คะแล้วมีวิธีการบอกรักยังไงคะ พี่เจิดคะ
นึกเลยค่ะต้องนึก
อืมคำว่ารักออกจากปากผมไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ คือ เราให้เขารู้สึกดีกว่าว่าเรารักเขา จนวันหนึ่งเขาไว้ใจเราแล้วเขาเริ่มคบกับเราไปแล้วแหละเราถึงจะบอกจากปากว่าเรารักเขา
ไม่น่าจำได้ไหมคะวันที่พี่เจิดบอกรักครั้งแรก พี่บอกให้ค่ะวันที่สิบธันวาค่ะ พี่รู้ค่ะพี่จำได้ อ่ะ ขอรางวัลไงพี่เจิดรางวัลให้น้องน้องให้รางวัลพี่เจิด
ตากล้องพร้อมนะคะ
กล้องพร้อมนะคะคุณผู้ชมพร้อมนะคะพิธีกรพร้อมแต่เมื่อวานแล้วค่ะอ่ะพูดเลยค่ะ
ไม่มีอะไรติดตัวมาเลยครับ แต่ตอนนี้หัวใจมันเด้งมาอยู่ที่ปากแล้ว เป่าเปิดกระโหลกน้องสักหน่อยครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่ได้น้อยนาพี่เคยสอนว่ายังไงคะมันขาดทุนน้อยนา เออจัดมา กล้องพร้อมนะคะพี่เจิดพร้อมนะ อ่ะน้อยนาเอาเลยค่ะ จริงแต่ ทำมาเป็นอาย เอาเอาเถอะเอาเถอะหลับหลับตา กล้องพร้อมนะคะนับนะ น้องพร้อมไหมคะถ้าน้องไม่พร้อมพี่จัดให้นะคะ เอาเอาเอาสิแขกเขาจะได้เข้าสู่พิธีการต่อไป อ่ะช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม อืม เป็นไงคะพี่
ใจมันสั่น
ให้มันสั่น รุ่นนะคะ ปล่อยลำดับต่อไปเลยค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญอาบ่าวสาวนะคะกล่าวขอบคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานเป็นสักขีพยานรักของเขาทั้งสองในวันนี้ค่ะ
ค่ะเรียนเชิญทั้งคู่ค่ะ
ค่ะก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านที่มาในวันนี้นะคะโดยเฉพาะเจ้านายนะคะที่สำคัญเลยที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เชื่อว่าถ้าไม่รักกันจริงก็คงไม่มาตรงนี้ไม่มาในวันนี้นะคะก็ขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะที่มาร่วมให้เกียรติเป็นสักขีพยานนะคะในในงานของน้อยหน่ากับพี่เจิดในค่ำคืนนี้นะคะเชื่อว่าทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งที่รู้จักเราสองคนมายาวนานแล้วนะคะจนถึงปีนี้เราคบกันมาแปดปีแล้วนะคะเลขกำลังสวยเลยนะคะทุกคนก็มีส่วนร่วมอยู่ใน ระยะเวลาในการเพาะบ่มความรักของเรามาตลอดนะคะอย่างที่เห็นใน Presentation นะคะก็คือถ้าจะเห็นในรูปเนี่ยมีอยู่ในรถบ่อยหน่อยไม่ต้องสงสัยนะคะช่วงหลังๆปีสองปีมานี้พี่เจอต้องขับรถรับส่งเกือบทุกอาทิตย์นะคะ ชะอำบางปะกงนะคะก็เลยจะมีรูปในรถเยอะหน่อยก็ขอบพระคุณทุกคนค่ะที่มาร่วมงานวันนี้นะคะ ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือครอบครัวเรานะคะก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันมาหลายอาทิตย์นะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพี่หนุ่มแล้วก็ครอบครัวน้อยหน่าแล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะที่มีส่วนร่วมในการเตรียมตัวเตรียมงานในครั้งนี้ขอบพระคุณจริงๆค่ะแล้วก็ thank you so much คุณจอห์น for your coming today from the bottom of my heart <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ อาหารเราคงจะอร่อยนะครับวันนี้ งานเล็กๆนะครับอบอุ่นไม่จัดใหญ่โตเอาแค่สนิทสนิทกันอย่างเดียวแต่ตอนเนี้ย ผมอะกลัวแขกไม่พอสั่งเพิ่มโต๊ะมาห้าโต๊ะแล้วมันก็เหลือนั่นแหละครับที่เห็น ใครต้องการเพิ่มแจ้งก่อนได้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมเอาลงหมดแหละไม่เหลือหรอก ให้บอกอย่างเดียวครับโต๊ะไหนต้องการอะไรบอกก่อนได้ก่อนครับ
ก็ในนามตัวแทนของเจ้าภาพนะคะวันนี้พิธีกรก็ต้อง กล่าวคำขอบคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในที่นี้นะคะแล้วก็จะคืนเวทีให้กับทางนักดนตรีแต่ก่อนจะคืนเวทีนะคะใครที่ยังโสดอยู่หรือใครที่กำลังจะแต่งงาน
ใช่ ขอเรียนเชิญทางด้านหน้านะคะ
อ่า พี่เจิดพี่เจิดฝากบอกว่าพี่สงยังโสดนะจ๊ะ พี่สงยังโสดพี่นพยังโสดเหรอคะอาเชิญได้